สวัสดีครับ ผมตีเอียง วันนี้จะมาขอพูดเรื่องประยุทธ์หน่อยนะ ประยุทธ์เรื่องเงิน ห้าพัน บาท กูเห็นมึงไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เดือดไม่ร้อนอะไรเลย มึงให้ใครก็ไม่รู้มารับหน้า ส่วนตัวมึงเบิกงบไปแล้วมึงก็ให้คนยี่สิบ เอ้ย ให้คนเก้าล้านคน ไอ้เหี้ย ประเทศอื่นเขาให้กันทุกคนให้เป็นลำดับลำดับลำดับ มีประเทศนี้แหละไอ้เหี้ยให้เก้าล้านคนจากคนเจ็ดสิบล้านคน ไอ้เหี้ยมึงเอา หัวแม่ตีนคิดหรือว่ามึง เอาสมองคิดไว้ไอ้เหี้ย หมามันยังคิดได้ดีกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย มึงนี่แม่งไม่น่ามาเป็นนายกจริงๆนะมึงแม่ง เกิดมาเพื่อ หนักแผ่นดินจริงๆไอ้เหี้ยมึง มึงไม่ละอายแก่ใจมั่งเหรอไอ้เหี้ยคนเขาด่ามึงทั้งประเทศไอ้เหี้ยมึงยังหน้าด้านอยู่ แล้วครอบครัวมึงจะอยู่ไงมึงไม่คิดสงสารครอบครัวมึงมั่งเหรอ คนเจ็ดสิบล้านคนมึงให้เก้าล้านคนพ่อมึงตาย มึงเอาสมองส่วนไหนคิด ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องให้เรียนตามลำดับเขาก็เดือดร้อนกันทุกคนไอ้เหี้ย มึงสั่งปิดบ้านปิดเมืองเคอร์ฟิวไอ้เหี้ยมึงสั่งปิดตลาดปิดที่เที่ยวปิดห้างปิดนู่นปิดนี่ ไอ้เหี้ยเขาก็ทำมาหาแดกไม่ได้ ทำมาหาแดกไม่ได้เขาก็เดือดร้อนกันทุกอาชีพไอ้เหี้ยแต่มึง เลือกให้เก้าล้านคนไอ้เหี้ยมึงมึง มึงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึงลองมาอยู่แบบพวกกูบ้างมาแล้วกูไปอยู่แบบมึงบ้างไหมแล้วกูไม่ให้มึงอ่ะเอาไหม เปลี่ยนกันไหมไอ้สัตว์มาเปลี่ยนกันไหม ไอ้เหี้ย จะได้รู้ไอ้สัตว์ เอาเปล่า ไอ้เหี้ยมึงให้กูมาเป็นนายกป่ะไอ้สัตว์แล้วมึงมาอยู่กับกูนี่แบบกูนี่ไอ้สัตว์ จะได้รู้ว่าเดือดร้อนไม่เดือดร้อน ไอ้เหี้ย ส้นตีนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูดูดบุหรี่หมดก่อน กูด่ามึงยาว เรือดำน้ำมาซื้อเข้าไปไอ้สัตว์ซื้อเข้าไปหลายๆลำ เอาไว้ดำใน หี มึงอะไรไอ้สัตว์เนี่ยดำเข้าไปเนี่ยแม่มึงกลับได้เลยเรือเรือดำน้ำอ่ะเอาเข้าไปกลับไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยซื้อ รบกับพ่อมึงไอ้สัตว์ ไม่มีใครเขารบกันแล้วไอ้เหี้ยเขาทำมาหาแดกกันไอ้สัตว์ มีพ่อมึงอะรบอยู่คนเดียวไอ้สัตว์มึงไปรบกับพ่อมึงที่นู่นไอ้สัตว์ เวียกงไอ้สัตว์นรกน่ะไปไอ้สัตว์ แต่พ่อมึงก็รอเรือดำน้ำมึงอยู่ไอ้เหี้ย จะไปปะล่ะไอ้สัตว์ มึง มึงลองเดินโดยที่ไม่ต้องมีบริการดสักหนึ่งชั่วโมงสิเดินมาแถวนี้สิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเจ็ดสิบล้านคนให้เก้าล้านคนไอ้สัตว์ แล้วนั่งคัดกรองกองพ่อไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเขาลงแค่ยี่สิบเจ็ดล้านคนไอ้สัตว์ ยี่สิบเจ็ดล้านคนไอ้เหี้ยประเทศไทยมีเจ็ดสิบล้านคน เขาลง แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากของประเทศไทยเหี้ยมึงยังไม่มีปัญญาให้เขาเลย ทุกคนเหี้ยมึงคัดคัดพ่อไงสัตว์ ไอ้เหี้ยมึงจะไปมีหน้าไปแจกชุดเหี้ยอะไรประเทศละสิบ ชุดร้อยชุดไอ้สัตว์มึงเอาประเทศมึงให้รอดก่อนไอ้เหี้ยมึง ทำงานเอาหน้านี่หว่าไอ้เหี้ย มึงเลียเขาขึ้นมา เหรอ เลียตีนเขาขึ้นมาเหรอ มึงถึงได้เป็นถึงขนาดเนี้ยทุกวันเนี้ย ไอ้เหี้ยมึงแม่งเป็น นายกที่ ไร้ประสิทธิภาพ มากเลยอ่ะ ใช้ไม่ได้มึงเป็นคนที่ใช้ไม่ได้มึงน่าจะพิจารณาตัวมึงเองนะ กูเป็นกูยังดีกว่าอีกไอ้เหี้ยถ้าคือ มึงลองให้กูมาเป็นไหมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูไม่รู้จะเอาไงกับมึงดีไอ้เหี้ย มึงเป็น มนุษย์ ที่ห่วยแตกมากไม่รู้จะหาคำไหนด่ามึงเลือกตั้งมึงก็โกง มึงกล้าสาบานให้ครอบครัวมึงชิบหาย กล้าสาบานไหมให้ครอบครัวมึงชิบหายว่ามึงไม่โกง ไอ้เหี้ย เขารู้กันทั้งประเทศไอ้เหี้ย มึงแม่งหน้าหีไอ้สัตว์ ถ้าอยากมาหากูเดี๋ยวกูทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ ไอ้เหี้ยมาจับกูกูได้เลยกูพร้อมที่จะโดนจับ กู เล่นน้ำกูเตรียมเปียกฝนกูเตรียมเปียกน้ำอยู่แล้วกูไม่กลัว เข้าใจปะ เพราะอยู่ข้างนอกมันก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้วเข้าไปข้างในก็สบายไม่ต้องทำมาหาแดก ส่วนคนที่ดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิดไม่กดติดตามให้ผม คลิปหน้าผมจะไม่ออกมาด่ามันแล้วนะ บายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า